สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยเตรียมยื่น เจ็ดหมื่น รายชื่อ แก้ไขรัฐธรรมนูญ ตัดอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรี ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ นายสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิต เปิดเผยว่าตนจะนำรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน เจ็ดหมื่น รายชื่อ ไปยื่นเสนอร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ หลังเดินสายพบปะพูดคุยกับพรรคการเมืองต่างๆ เบื้องต้นมีเสียงสนับสนุนจากสสมาแล้ว สองร้อยหกสิบห้า เสียง ส่วนสวนั้น ได้เดินสายพบปะมีการรับปากว่าจะให้เสียงสนับสนุนในการยกเลิกอำนาจสวในการร่วมลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี สำหรับการเดินสายพบปะ สส แบบทางการนั้นขณะนี้ยังไกลเกินกว่าที่จะริเริ่มได้ เนื่องจากตามกระบวนการเมื่อเสนอร่างกฎหมายเข้าไปทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรต้องใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบห้า วันในการตรวจสอบความถูกต้องของรายชื่อทั้งหมด หากครบถ้วนแล้ว ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็จะบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมต่อไป คาดว่าช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน น่าจะสามารถเข้าสู่วาระการประชุมได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงท้ายๆก่อนปิดสมัยประชุม โดยเมื่อมีการบรรจุเข้าสู่ระเบียบ วาระการประชุมแล้ว การรณรงค์ครั้งใหญ่จะดำเนินการแบบเต็มที่ คือการให้ประชาชนแสดงออกโดยการร่วมลงชื่อต่อเนื่อง แม้จะไม่ได้เป็นชื่อที่นำเสนอต่อประธานสภา แต่จะเป็นจำนวนตัวเลขที่ทำให้เห็นว่าประชาชนสนใจที่จะเข้าร่วมลงชื่อเพิ่มเติม แม้กระทั่งวันที่สภามีการพิจารณาเรื่องดังกล่าวนี้ เราก็จะเปิดให้ประชาชน ร่วมลงชื่อเพื่อให้ตัวเลขขึ้นไป อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ก็จะมีการเดินสายพบปะกับพรรคการเมืองอื่นที่เหลือรวมทั้งสวด้วย เพื่อให้ได้เสียงสนับสนุนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความคืบหน้าล่าสุด สสชลบุรี วอนผู้ใหญ่อย่าศึก สนธยา สุชาติ ดักคอกองเชียร์ อย่าขยายผล ที่รัฐสภานายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงความขัดแย้งระหว่างนายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยากับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานและผอ.พรรค ว่าไม่น่าจะมีอะไรเคลียร์กันได้ ด้านนายสรวุฒิเนื่องจำนงสสชลบุรีและ กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าคิดว่าเป็นธรรมดาคนอยู่ด้วยกันย่อมมีความ เข้าใจและไม่เข้าใจกันแต่เมื่อร่วมสงครามกันก็ทิ้งกันไม่ได้ทั้งสอง คนนั้นทำประโยชน์เพื่อบ้านเมือง มีคุณค่ากับพรรค การจับมือของทั้งสองคนถ้าเกิดขึ้นได้เป็นสิ่งที่ชาวชลบุรีอยากให้เกิดขึ้นแต่ท้ายที่สุดแล้วอะไรจะต้องเกิดก็ต้องเกิด ในฐานะสสชลบุรีขอยืนหยัดและ ตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานผลประโยชน์ของประชาชนและคิดว่าถ้าใช้ประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง ในจังหวัดชลบุรีจะคลี่คลายในที่สุดและหวังว่า มีทางออกที่ดี ผู้สื่อข่าวถามว่าคิดว่าทั้งสองคน ยังพูดคุยกันได้หรือไม่ นายสรวุฒิกล่าวว่าคุยกันได้หมดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอาจ ไม่ได้พูดพร้อมกันด้วยบริบทและสถานการณ์พาไป พูดกันคนละทีอาจจะรู้สึกว่ารุนแรงแต่ถ้ามีโอกาสมานั่งคุยกันกับผู้ใหญ่ และถ้า ทั้งสองคน ยอมทบทวนว่าสิ่งที่ดีที่สุดของชาวชลบุรีคืออะไร ย้อนกลับไปได้ไปดูว่าการเข้ามาเล่นการเมืองมีเจตนาอะไรทุกอย่างน่าจะดีขึ้นเพราะทั้งคู่เป็นผู้ใหญ่ เมื่อถามว่าต้องมีผู้ใหญ่มาประสานพูดคุยหรือไม่ นายสรวุฒิกล่าวว่าคิดว่าจำเป็น เพราะบางทีคุยกันสองคนอาจจะเหมือนน้ำกับน้ำมัน ต้องมีคนเข้ามาช่วยคลี่คลาย แต่การคลี่คลายอาจจะไม่เกิดขึ้นในเร็ววันบางอย่างต้องใช้เวลาช่วยเยียวยาที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรครวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับทราบปัญหาแล้ว และรู้สึกเป็นห่วงความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองสถานะการเมืองของประยุทธ์จันทร์โอชาจากรุกเป็นรับ เด่นชัดยิ่งว่านับแต่สถานการณ์เมื่อเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ เป็นต้นมา สถานะทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกิดการแปรเปลี่ยนจากรุกกลายเป็นรับ แม้จะพยายามพลิกกลับสถานการณ์ด้วยการเปิดเกมรุกหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็มิอาจดำรงสถานะรุกเอาไว้ได้อีก เห็นได้จากการปลด ในวันที่ แปด กันยายน เห็นได้จากการระดมพลัง หก รัฐมนตรีเข้าหารือเป็นการจำเพาะหลังประชุมครม.เมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ แต่ผลก็กลายเป็นความล้มเหลว ปฏิบัติการลงมติขับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าออกจากพรรคพลังประชารัฐเมื่อกลางดึกของคืนวันที่ สิบเก้า มกราคม คือการยืนยันว่าใครเป็นฝ่ายรุกว่าใครเป็นฝ่ายรับ ยิ่งเมื่อพรรคฝ่ายค้านที่นำโดยพรรคเพื่อไทยประสานงานกับพรรคก้าวไกล เปิดเกมผ่านญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ ยิ่งเท่ากับเป็นการผนึกตัวรวมพลัง นั่นก็คือพลังจากพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล อันถือเป็นแรงกระแทกจากภายนอกเข้าไปยังสภาพภายในที่ดำรงอยู่ ดำรงอยู่ภายใต้ความขัดแย้งแตกแยก นั่นก็คือการลดทอนลงในเชิงปริมาณของพรรคพลังประชารัฐจาก หนึ่งร้อยสิบหก กลับคงเหลือเพียง เก้าสิบหก คนในมือ ทั้งยังเป็น เก้าสิบหก ที่มากด้วยความพลิกผัน บางส่วนของพรรคพลังประชารัฐอาจไปเติมปริมาณให้กับพรรคภูมิใจไทย ทะยานจาก ห้าสิบเก้า เป็น หกสิบสอง ขึ้นอย่างเด่นชัด นี่คือความอ่อนแอ นี่คือลักษณะแห่งอนิจจัง มีคำยืนยันจากนายอนุทินชาญวีรกูล พร้อมกับจำนวน สองร้อยหกสิบ เสียง ที่มีอยู่ในมือ เหมือนกับจะทดแทนอาการหลวมโพรกในพรรคพลังประชารัฐ แต่อย่าลืมปฏิบัติการของพรรคภูมิใจไทยก่อนหน้านั้น พรรคภูมิใจไทยเพิ่งมีมติให้เจ็ดรัฐมนตรีของตน นำโดยนายอนุทินชาญวีรกูล ก่อการประท้วงในแบบอารยะขัดขืน พุ่งปลายหอกไปยังโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว เป้าหมายเหมือนกับจะเน้นไปยังกระทรวงมหาดไทย ไปยังกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีส่วนในการจัดทำสัญญาร่วมกับเอกชน เป็นการทำตามคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ กระบวนท่าของพรรคภูมิใจไทยที่เริ่มด้วยท่วงท่าทำนองตบและตามมาด้วยท่วงท่าทำนอง โอ้โลมด้วยการจูบ จึงชวนให้แคลงใจว่าเป้าหมายแท้จริงคือผลประโยชน์ใด นับแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป สถานะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงมีความแตกต่างอย่างเด่นชัดในทางการเมือง แตกต่างกับห้วงหลังเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด แตกต่างกับห้วงหลัง การเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกสอง และแตกต่างกับห้วง มีการขานชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อเดือนมิถุนายน สองห้าหกสอง ตกเป็นฝ่ายตั้งรับมิได้เป็นฝ่ายรุก ความคืบหน้าล่าสุด เต้มงคลกิจซัดเดือด บิ๊กตู่จุรินทร์ประพัฒน์ ปมหมูแพง ขู่ครม.อนุมัติสายสีเขียว มีสิทธิ์นอนคุก ที่รัฐสภามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณายติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อครม.ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง โดยเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที นายมงคลกิจ สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ อภิปรายว่า ประเด็นแรกขอพูดถึงการร่วมทุจริต กักตุนหมูจนทำให้หมูแพง ส่งผลทุกสินค้าแพงทั้งแผ่นดิน และค่าครองชีพประชาชนสูงขึ้น ขอกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ที่กำกับ กรมการค้าภายใน และนายประภัสร์ โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ ที่กำกับกรมปศุสัตว์ การร่วมกันทุจริต กักตุนหมู ทำให้หมูแพง และสินค้าแพงทั้งแผ่นดิน นายมงคลกิจยังกล่าวอีกว่า สุกรขาดตลาดมาจากสาเหตุโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร และอาหารสุกรราคาแพงขึ้น เนื่องจากเจ้าสัว เป็นผู้กำหนดราคา โดยโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรนั้นเริ่มระบาดมาตั้งแต่ปลายปี หกสอง จนถึงปัจจุบัน ตนจึงถามไปยังอธิบดีกรมปศุสัตว์และนายประภัสร์ว่าเหตุใดจึงต้องปกปิดข้อมูล หรือกลัวว่าจะกระทบฟาร์มเจ้าสัวใหญ่หรือไม่ จนทำให้ราคาสุกรสูงขึ้น เพราะสุกรขาดตลาด ทำไมนายก นายประภัสร์และนายจุรินทร์จึงไม่วางแผนและไม่มีมาตรการมาแก้ไขปัญหา ถือเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องเจ้าสัวรายใหญ่หรือไม่ มีประชาชนคนไหนเชื่อว่าพวกท่านไม่ทุจริต บนคราบน้ำตาประชาชน นายมงคลกฤษยังกล่าวว่า ประเด็นที่สอง ราคาน้ำมันเบนซิน ดีเซล แก๊ส ราคาแพง และค่าแรงถูก ขอกล่าวหาพลเอกประยุทธ์ และนายสุพัฒนพงษ์ พันมีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ที่ปล่อยปละละเลย ด้อยปัญญา ความรู้น้อย โง่แต่ขยัน บริหารทำให้ราคาน้ำมันแพง การที่ออกมติครม.ลดภาษีสัมปทานมิตร ลิตรละ สามบาท สามเดือน ก็ไม่ได้ทำให้ราคาน้ำมันลด นายมงคลกิจยังกล่าวด้วยว่า นายกเคยถามว่าใครเดือดร้อนจากน้ำมันแพง ความจริงคือประชาชน คนไทยทุกคน หกสิบหกจุดหนึ่งเก้า ล้านคน เดือดร้อน ยกเว้นนายก เพราะมีสวัสดิการมากกว่าประชาชน อาทิ รถหลวงฟรี น้ำมันฟรี คนขับรถฟรี ค่าบ้านหลวงฟรี ค่าไฟฟ้าฟรี ค่าน้ำมันฟรี ค่าน้ำฟรี ค่าข้าวฟรี ค่าพลทหาร ทำความสะอาดบ้าน ซักผ้าล้างจานและตัดหญ้าฟรี ผมยังนึกไม่ออกว่าท่านทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศบ้าง อีกทั้งขอถามนายจุรินทร์ว่าการทุจริตถุงมือยาง ค่าวางมัดจำทิพย์ไปถึงไหนแล้ว รวมถึงปัญหาการประมูลดาวเทียม ไทยคมสี่ ไทยคมหก และข้อพิรุธการจัดซื้อวิทยุสื่อสาร เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบหก ชุด ราคา สี่พันสามร้อยสิบหก ล้านบาท ของกระทรวงมหาดไทย มีสิ่งเคลือบแคลงน่าสงสัย และประเด็นรถไฟฟ้าสายสีเขียว ผมอยากให้ครม.ทบทวนให้ดีๆ ที่จะต่อสัมปทานล่วงหน้า หากให้กทม.ทำจะถูกกว่านี้หรือไม่ ถ้านายกและครม.ยังดึงดัน ผมจะดำเนินคดีกับทุกคน หากฝืนทำน่ะ คงได้ใช้ชีวิตบั้นปลายในคุก นายมงคลกฤษกล่าว